โปรสู้โควิดจัดเต็มเครื่องวาดแพทเทิร์นเสื้อผ้าพร้อมตัดกระดาษแข็งแพทเทิร์นได้ออกมาเป็นชิน้นชิ้นพร้อมที่จะไปวางมาร์กบนโต๊ะตัดได้เลยแถมฟรีโปรแกรมออกแบบเสื้อผ้าสามิติสามารถเห็นได้ทันทีไม่ต้องรอตัดเย็บจริงสามารถใส่ลายผ้าที่เราออกแบบไว้ให้เห็นออกมาได้เสมือนจริงคุนสามารถปรับไซส์เท่าขนาดจริงได้ทุกสัสดส่วนแก้ไขจนกว่าจะพอใจ ส่งภาพและไฟล์ให้ลูกค้าดูได้ทันทีผ่านเฟซผ่านไลน์ IG YouTube อีเมลที่ไหนในโลกนี้ก็ได้รวดเร็วทันสมัยเหมาะกับยุคสมัยนี้ที่ทุกคน work from home อยู่กับบ้านสามารถทำงานที่บ้านก็ได้เหมือนไปทำงานที่บริษัทหรือโรงงานสามารถประกอบอาชีพได้เพียงคนเดียวหรือรับจ้างทำแพทเทิร์นเสื้อผ้าอยู่กับบ้านและส่งไฟล์ไปให้ลูกค้าผ่านไลน์แมน เคอรี่แฟดไปได้ทั่วประเทศเหมาะกับทุกท่านทุกคนหรือคนที่ตกงานหรือคิดจะเริ่มประกอบอาชีพเกี่ยวกับทําเสื้อผ้ามือใหม่หรือแม้กระทั่งมือเก่าที่ประกอบอาชีพนี้อยู่แล้วต้องการปรับเปลี่ยนจากทำแพทเทิร์นมือมาทําในโปรแกรมคอมพิวเตอร์